ภูมิใจมากๆเลย แล้วก็วันนี้มาเพื่อที่จะซื้อตัวนี้ที่สามารถทำให้คิ้วของเราเนี่ยนะครับหนาขึ้นได้ มั่นใจครับ แล้วก็ภูมิใจมากเลยที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของศูนย์การแพทย์ธนบุรีนะครับ ผมวินวีรชัยครับ ผมอยู่ที่ศูนย์การแพทย์ธนบุรีครับ ก่อนที่พบกับดรโจเพื่อปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นผมนะครับ ตอนนี้ผมสวมหมวกเลเซอร์ครับ หมวกเลเซอร์ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ทำให้กระตุ้นรากผม แล้วก็เป็นการให้อาหารเส้นผม เป็นการหล่อเลี้ยงอุณหภูมิที่ทำให้ผมสามารถแข็งแรงได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่ภูมิใจมากๆเลย แล้วก็วันนี้มาเพื่อที่จะซื้อตัวนี้ เพราะว่าด้วยวัยด้วยวันเวลา มันทำให้แบบเส้นผมหรือว่าผิวหน้าของเราเนี่ยมันเสื่อมกันได้ แต่ตัวนี้ดีดีๆเลยนะครับ นี่คือครีมบำรุงที่สามารถทำให้คิ้วของเราเนี่ยนะครับหนาขึ้นได้นะครับ แล้วก็ไรผมเนี่ยนะฮะสามารถขึ้นได้หลังจากที่ผมได้ใช้ไปแล้วนะครับ1ตลับนะฮะวิธีการใช้ง่ายมากเลยนะครับ ตัวนี้ภูมิใจมากๆ แล้วก็ผมก็แบบมีความมั่นใจมากกับศูนย์การแพทย์ธนบุรีมากที่ว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะฮะใช้แล้วได้ผลมากๆ ก่อนนอนหรือว่าตอนเช้าเนี่ยนะครับทาไรผมแบบนี้นะฮะแล้วก็ไรคิ้วนะครับแค่นี้เองครับง่ายๆเลยไม่ต้องล้างออกนะฮะเราก็สามารถที่จะไล่ตรงนี้สมัยก่อนนะครับเราจะไม่มีเลยนะฮะไอ้ที่ไหลผมเนี่ยตอนนี้มันขึ้นมากเลยหลังจากที่ใช้ไป1ตลับเนี่ยนะครับเราก็ถูไปแบบนี้ฮะแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันได้ มั่นใจครับแล้วก็ภูมิใจมากเลยที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของศูนย์การแพทย์ธนบุรีนะครับอยากให้คุณมารักษาครับอย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไป มันจะทำให้ร่างกายและสุขภาพของเรามันเสื่อมไปด้วย เรามีวิธีป้องกันครับลองปรึกษาที่ศูนย์การแพทย์ธนบุรีนะครับดร.โจรักษาอย่างนี้เลย